สวัสดีครับ หนุ่ยหนีเมืองคลิปนี้ ผมจะพาขี่รถเล่นยามเย็นไปชมวิวที่อ่างเก็บน้ำคลองกลาง เป็นอ่างเก็บน้ำอันซีนที่ล่ำลือกันว่า แม้จะมีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ธรรมชาติโดยรอบนั้นงดงามไม่แพ้ที่ไหนๆในนครนายก ผมสตาร์ทจากถนนสายท่องเที่ยวหน้าเขื่อนขุนด่าน มุ่งหน้าไปทางถนนเส้นในที่จะไปทะลุออกด่านเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรีได้ ระยะทางประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ถ้าเพื่อนๆที่เคยมาเที่ยวนครนายกและปราจีนบุรีน่าจะเคยวิ่งเส้นนี้ ถนนเส้นที่สามารถวิ่งจากเขื่อนคลองท่าด่านไปโผล่ที่ด่านเขาใหญ่ฝั่งปราจีนได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นทางลัดหรือเป็นทางอ้อม แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับการขี่มอเตอร์ไซค์มาในเส้นนี้ เนื่องจากรถยนต์ไม่ค่อยเยอะ วิวสองข้างทางจะมีบ้านเรือนคนกระจายกระจายออกไป สลับกับทุ่งนา และมีวิวเขาใหญ่อยู่ลิบๆเลี้ยวขวาทางเดียวกับที่จะไปถึงด่านเขาใหญ่ วิ่งมาประมาณหนึ่งกิโลก็ให้เลี้ยวเข้าทางซอยด้านซ้ายนะครับ ปากซอยจะจุดสังเกตมีป้ายประมาณ สามสี่ ป้าย ก็จะมีป้ายวัดท่ามะปราง แล้วก็พวกรีสอร์ท พวกไร่พอสมควร แต่จะไม่มีป้ายบอกทางไปอ่างเก็บน้ำคลองกลางนะครับ จากปากซอยนี้ จี พี เอส แจ้งว่าเราจะขี่เข้าไปอีกประมาณ สี่จุดเจ็ด กิโล
จี พี เอส จะพามาถูกหรือเปล่าวะเนี่ย
ขี่เข้ามาไม่ลึกเท่าไหร่ผมก็เริ่มสังเกตว่าบรรยากาศโดยรอบแตกต่างจากถนนหลักภายนอกที่มีแค่บ้านและทุ่งนา บรรยากาศสดชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วิวทิวทัศน์ของเขาใหญ่เริ่มแจ่มชัดขึ้น ได้ขี่รถคู่ใจบนถนนสวยๆ รายล้อมด้วยวิวธรรมชาติที่สดชื่นและสวยงาม จุดนี้แหละ ความสุขของการได้ขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจออกมาเที่ยว
เลยไหมเกือบเลย แยกนี้เลี้ยวซ้าย
ขี่เพลินมากมายจะลืมดู จี พี เอส เกือบเลยครับ
ตรงนี้มีลานกลางเต็นท์ผาพึ่งเหรอ ปิดอ่างเก็บน้ำ อ้าว สรุปก็คือ สรุปก็คือปิดแบบว่ารถยนต์ขึ้นไม่ได้แต่ถ้ามอไซค์ก็เข้าประตูเล็กมาได้ครับ หรือเปล่า นี่ก็มีรถยนต์มา อืมสวย อ่างไม่ใหญ่มากแต่มีภูเขาล้อมรอบ สวยโคตรๆ อืม บรรยากาศดีมากครับ ถ้าเรา search Google Map นะจะขึ้นขึ้นโชว์ว่าปิด แต่ว่าถ้าเราวิ่งมาตามถึงที่เนี่ย มันประตูหน้าปิดครับ แต่ว่าประตูเล็กเปิด ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้ หรือจะเดินเท้าขึ้นมาก็ได้ อีกด้านล่างก็จะเป็นพื้นที่เพาะปลูกชาวบ้าน เป็นหมู่บ้าน ขับเข้ามาก็มีรีสอร์ทกลางเต็นท์โซนแนว glamping นะ แนว glamping glamping หรูหราหรูหราโอเค เมื่อกี้มีลุงคนดูแลเขาขี่รถผ่านบอกว่าประตูจะปิดแล้วครับ เราต้องออกแล้วแหละประตูไหนเปิดอีกวะโอ้ลุงโทษครับ ขอบคุณครับ โอเค ห้าโมงแต่ว่าห้าโมงครึ่งแหละ ถ้ามาเนี่ยห้าโมงครึ่ง ไม่เกินเนี้ยห้าโมงยี่สิบก็ปิดประตูแล้ว
ขอบคุณทุกการรับชมทุกๆคอมเมนต์ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องราวของผม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งถูกใจช่องหนุ่ยหนีเมือง เพื่อที่เราจะได้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ